เพื่อนๆกลับมาพบกับ Jamiie แล้วนะคะ วันนี้ก็มารีวิวน้ำหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำบ้าน Initio นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ Initio เขามาเมืองไทยแล้วนะคะ ไม่ต้อง pre-order กันแล้วนะคะ อันนี้นะคะคือ Initio Side Effect นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ คือวันนี้จะมารีวิวตัวนี้คือจริงๆตัวนี้ Jamiie ซื้อมาตั้งแต่ที่อเมริกาปีที่แล้วที่ Jamiie ไปเที่ยวมานะคะ ถ้าใครได้ตาม Instagram เนาะเราก็โดนขโมยค่ะ คือ Jamiie โดนขโมยน้ำหอมขวดนี้เลยนะคะ กลิ่นนี้เลย Jamiie ไปซื้อที่อเมริกามาแล้วก็โดนขโมย ก็เศร้าใจมากตอนนั้น แต่ก็ทาง airline ก็คืนเงินให้นะคะ แต่ก็เสียใจอยู่ดีเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยเราอยากได้ Initio มาก เพราะว่ามันไม่มันไม่มีขายที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบ เสียใจมาก แล้วก็เลยเหมือนกับตอนนี้เขามาเปิดแล้วนะคะที่ Emporium นะคะของ Atelier Prestige นะคะเขามีขายแบรนด์ใหม่ๆ เช่น Initio Nishane Surf Lutan นะคะ ใครสนใจก็ไปที่ Emporium ได้นะคะ อันนี้ซื้อมาเองนะคะในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นอยู่ใน Helium Collection นะคะ Initio เขาจะมีหลาย collection มาก ก็ลองไปไปดูนะคะเขาก็จะมีตัว top top ของเขาก็คือ Rehab นะคะ Side Effect นะคะ Oud for Greatness นะคะ Oud for Happiness นะคะ ก็ไปลองได้เลยวันนี้ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ Side Effect นะคะ กลิ่นของเขาก็คือจะเป็นแนว rum tobacco นะคะ จะมีความหวานค่อนข้างหวานเลยแหละ คือค่อนข้างหวานมาก ใครชอบแนวแบบ rum tobacco ก็จะมีความแบบไม่เหมือนกับ Angel Share แล้วก็ไม่เหมือนกับ Naxos นะคะ Angel Share จะเป็นน้ำหอมกลิ่นกลิ่นแนวเหล้าแนวรัมนะคะ ส่วน Naxos เนี่ยก็จะเป็นแนว tobacco นะคะ อันนั้นเนี่ยของ Naxos เนี่ยจะมีความไม่ไม่ได้หวานเท่าตัวเนี้ยตอนตัวนั้นจะมีความแดมแดมอ่ะเหมือนเป็นแบบหญ้าเปียกๆนิดนึงเวลาเหมือนฝนตกแล้วได้กลิ่นหญ้า จะมีจะรู้สึกว่ากลิ่นของ Naxos จะมีความเป็นแบบนั้นเยอะกว่าของตัว Initio นะคะ ตัวนี้เนี่ย Side Effect เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าชอบมากชอบแบบชอบเกือบจะที่สุดในคอลเลกชันนั่นแล้วนะคะ ซึ่งมันมันมีความหวานอะคือบางคนบอกว่ามันกลิ่นมันแบบแมนเนอะ masculine กลิ่นแบบผู้ชาย แต่สำหรับตัว Jamiie มองว่ามันค่อนข้างยูนิเซ็กซ์มากเลยอะเพราะว่ามันมีความหวานที่จริงๆแบบผู้หญิงก็ใช้ได้หรือผู้ชายก็ใช้ได้นะคะแล้วก็มีความแบบมีความหวาน tobacco Jamiie ว่าเขาใส่น้ำผึ้งนะเขามี honey อะเวลาเราดมอะเรารู้สึกว่ามีความติดเหมือนมีกลิ่นน้ำผึ้งอะไรแบบเนี้ยมีมีเป็นแบบ amber นะคะเป็น amber rum rum อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบหอมอะเอาจริงคือหอมมากชอบมากคือแบบเป็น signature scent ได้เลยคือถ้าใครแบบชอบแนวแบบ tobacco ที่มีความหวานรัมที่มีความแบบ อันนี้เขาติดหวานติด powdery นิดๆ คือจะมีความแป้งๆนิดนึง แต่แบบจะไม่ได้แป้งแบบเลยเหมือนพวก iris หรือ aldehyde อะไรพวกนี้นะคะ แต่จะมีความแบบติดแป้งๆนิดนึง แต่ก็ไม่มาก แล้วก็จะมีความหวานซะส่วนความหวานซะส่วนใหญ่คนอาจจะต้องชอบแนวแบบน้ำหอมที่แบบติดหวานนิดนึงอ่ะอาจจะชอบตัวนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบ ไม่ได้เลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ไม่ได้ออกแนวแบบ gourmand อะไรอย่างงี้เนาะ คือจะมีความแบบกำลังดีพอดีคือชอบมากแบบ บางทีก็ฉีดตอนนอนแล้วก็แบบมีความสุข happy มากอะไรเงี้ย คือเป็น everyday ได้สำหรับ Jamiie มองว่าตัวนี้เป็น everyday ได้ หรือเป็นแบบ night clubbing ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างได้ค่อนข้างที่จะใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะสำหรับตัว Side effect เนาะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเนอะคือถ้าซื้อที่ Atelier เนี่ยเขาจะลด สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครที่สนใจจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ M Platinum นะคะ ก็รบกวน DM มาใน Instagram เนาะแล้วจริงๆ คือมีเรื่องจะบอกคือจะจะแชร์ประสบการณ์คือ Jamiie ซื้อ คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ข้อดีของการซื้อในช็อปเนี่ยคือ Jamiie ซื้อตัวนี้มานะคะ คือ Amber Nuit นะคะ ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพัน ประมาณ สิบแปด ค่ะ ก่อนที่เขาจะ re แบบ relaunch สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็น Privé Collection ของของของ Dior เนอะตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Maison Christian Dior เนอะก็อยู่ๆอ่ะขวดเก่าของ Jamiie อ่ะ มันก็สเปรย์ไม่ออก สเปรย์ไม่ออก ตอนแรกไปเขาก็เปลี่ยนหัวให้เสร็จปุ๊บก็สเปรย์ไปใช้ไปใช้ไปได้สักที่สองอาทิตย์อะก็สเปรย์ไม่ออกอีก เขาก็เลยเปลี่ยนขวดให้เลยจ้ะแล้ว Jamiie ใช้ไปแบบ ใช้ไปประมาณแบบประมาณนี้แล้วอะประมาณแบบหนึ่งในสามอะไรเงี้ยเขาก็คือเปลี่ยนใหม่เลยจ้ะแต่ไม่ได้เลยได้ขวดใหม่มา มันดีงามมากก็เลยแบบ อยากจะแบบ อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่แบบอยากจะซื้อพลีพีหรือแบบอะไรเงี้ย ถ้ามันต่างกันนิดหน่อยอะซื้อช็อปเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความรับผิดชอบแบบนี้ด้วยไงแบบเวลาเสียอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนขวดให้เราหรือเขาแบบมี after sale service ให้เราอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนไปลองดมดูนะคะ เห็นว่าของหมดเร็วมาก Jamiie ก็ว่าจะไปสอยเพิ่มอยู่นะคะ แบบที่อยากได้ก็จะมี Master Therapy นะคะ แล้วก็ Atomic Rose อะไรพวกเนี้ยคือ อยู่ใน list เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย